โคตรแรงเลยพี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับรายการ PlayfulLive วันนี้นะครับ มาแปลกปกติเรา เรารีวิวแต่รถมอเตอร์ไซค์นะพี่
ครับผม
วันนี้เรามาจักรยาน
ใช่
แต่สิ่งที่เรารีวิวมันไม่ธรรมดาแน่นอน มันไม่ใช่จักรยานธรรมดา
ใช่
มันคือจักรยานไฟฟ้า
ครับ
ที่แรงมาก
ครับ
เห็นไหมครับ
วัน
ยกล้อได้ โอ้
วันก่อนเราลงรูปไปเนาะรุ่นนี้นะครับ
ใช่
หลายคนนะครับงงนะครับว่า เอ๊ะอยากรู้นะครับ สอบถามเข้ามาเยอะเลยนะครับ ว่ามันคือจักรยานอะไร
อ่ะ
นะครับ เราบอกเป็นจักรยานไฟฟ้านะครับ
ใช่
หลายคนอยากรู้รายละเอียดนะครับ ซึ่งตัวนี้เราได้มา test เนาะ
ใช่ครับ
ลอง test แล้วเป็นไง
โอ้โหคือต้องบอกว่าคือถ้ามีเงินเนี่ยผมบอกเลยว่าต้องมี
ครับ
คือต้องมีติดบ้านติดรถไว้
อืม
ไปสนุกที่ไหนก็ได้นะครับรถน้ำหนักไม่ได้เยอะมากนะ
ครับ
แต่ว่ามันโคตรสนุกเลยนะขี่สนุกมากกำลังของตัวรถเนี่ยทำได้อย่างดี
อืม
คือไม่คิดว่ามันคือจักรยานไฟฟ้าแบบ คือในในในความคิดของผมคือจักรยานไฟฟ้าก็คือแค่มาช่วยตอนเราเราปั่นแล้วเราเหนื่อย
อืม
ก็อืมไฟฟ้าไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ก็ประหยัดไฟประหยัดแรงดี
ครับ
แต่คันนี้มันฉีกไปเลยอะ
อืม
ตามสเปคบอกขี่ได้ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับ
จะบ้าเหรอรถจักรยานไฟฟ้าวิ่ง แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อืม มาแนะนำนะครับว่าทำความรู้จักก่อนนะครับไอตัวนี้นะครับ
ครับ
มันเป็นจักรยาน electric นะครับ elec ก็คือจักรยานไฟฟ้านั่นเองนะครับ ยี่ห้อนะครับ SURRON
SURRON
ชื่อรุ่นเนี่ย Light บี เอ็กซ์ นะครับ Light บี เอ็กซ์ เนี่ยคือ SURRON เนี่ยเขาผลิตทั้งมอเตอร์ไซค์แล้วก็จักรยานไฟฟ้านะครับออกมาเริ่มต้นประมาณสักปี
ครับ
ห้าเจ็ด นะครับ ซึ่งมันเป็นเขาเรียกว่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าหรือจักรยานไฟฟ้าระดับ high-end เนาะ
ต้องใช้คำว่า high-end แล้วล่ะ
high-end นะครับ เพราะว่าผมพูดจริงๆว่ามันให้ของติดรถมาค่อนข้างดีมากๆนะครับ ทั้งพอพอเราได้ลองเนี่ยนะครับ มันมันไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าหรือจักรยานไฟฟ้าทั่วไปที่หลายท่านอาจจะมีอยู่แล้วคุ้นเคยนะครับ
อ่า
เป็นเป็นพวกสกูตเตอร์เล็กคันละ สามสี่หมื่นอะไรพวกนั้น
ครับ
นะครับ อันนั้นมันยังให้ feel แบบรถไฟฟ้าอยู่นะครับ รถไฟฟ้าแล้วอาจจะ performance อาจจะไม่สูงมาก แต่ตัวเนี้ยเขาเขาวาง position คือเป็นรถที่ performance สูงนะครับสเปคคร่าวๆนะครับ ก็ใช้มอเตอร์นะครับ เจ็ดพัน วัตต์นะครับ เจ็ดกิโล เจ็ดกิโลวัตต์ ก็คือถ้าเทียบเป็นแรงม้านะครับ ถ้าเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าเรียกเป็นกิโลวัตต์ใช่ไหมครับแต่ถ้าเทียบเป็นแรงม้าเหมือนเหมือนรถรถเครื่องยนต์เนี่ยก็จะอยู่ประมาณ
ครับ
เก้า แรงม้านะครับเก้า
อืม
กว่าๆซึ่งน้ำหนักตัวนะครับเขาเคลมมาอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเจ็ด โลนะครับ สี่สิบเจ็ด โลเอง สี่สิบเจ็ด โลเป็นไงกินลองไหนลองยกดิ
โอ้โหอาพี่ฝากหมวก
อ่ะลองยกดูนะครับ เนี่ยนะครับ ยกได้จริงนะครับ
แต่ก็หนักอยู่นะ
ซึ่ง หนักอยู่แต่ว่าถ้าพูดถึงจักรยานเนี่ยถ้าเป็นจักรยานเสือภูเขาบ้านเราเนาะก็จะอยู่ประมาณสิบกว่าโลถ้าไม่ใช่ตัวแพงๆมากๆเนาะ
อ่ะ
ถามว่าตัวนี้หนัก สี่สิบกว่าโลเนี่ย ถามว่ายกคนเดียวไหวแล้วก็มันมันไม่เหมือนรถวิบากตัวแพงๆเลยตัวเบาๆเลยนะครับก็อยู่ประมาณสักเจ็ดสิบแปดสิบโลหรือประมาณร้อยโล นะครับซึ่งตัวนี้นะมันมันค่อนข้างเออเขาเรียกว่าพกพาสะดวกนะครับแล้วก็คล่องตัวมากนี่นะครับแบตเตอรี่นะครับในสเปคนะครับระบุว่า Panasonic เป็นคนผลิตให้
ใช่ครับใช้ของที่มียี่ห้อ
นะครับ ใช่
นะ
ใช้แบตเตอรี่แบบหกสิบโวลต์นะครับตัวนี้แล้วก็มอเตอร์ดูที่มอเตอร์นะมอเตอร์เนี่ยเขาพัฒนามาให้ตัวเล็กมาก
เนี่ยเทียบกับฝ่ามือ
นะครับ ตัวเล็กแต่แรงบิดสูงมาก นะครับ
เอาคนน้ำหนักเก้าสิบยกล้อได้อะ
ใช่ เขาเคลมความเร็วไว้ที่ประมาณแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับซึ่งไปลองวิ่งจริงกันแล้วเดี๋ยวเราน่าจะมีคลิป
ครับ อ่า
นะเดี๋ยวเดี๋ยวมี insert ใส่ให้ดูนะครับว่าวิ่งความเร็วประมาณนั้นได้จริงหรือเปล่านะครับของที่ให้มานะครับอย่างตัวเฟรมนะครับตัวเฟรมเป็นอลูมิเนียมหล่อ นะครับแบบนี้นะครับใช่เป็นเหมือน
ดูงานด้วยครับดูงานเชื่อมด้วย
เป็นเป็นเหมือนของมอไซค์เลยนะครับ ตัวสวิงอาร์มก็เหมือนกันนะครับ ระบบช่วงล่างนะครับนี่ช่วงล่างตัวนี้สามารถ ปรับเซตนะครับตัว preload นะครับสปริงสปริง preload หรือว่า damping พวก rebound compression ได้หมดนะครับแล้วมันไม่ได้เซตมาแบบยวบๆนะเนี่ยกิดลองกด เนี่ยครับเห็นไหมฮะ
เนี่ยหนืดด้วยเวลาคืนหนืดด้วยเห็นไหม
ใช่คือมันเซตมาแบบหนืดเลยนะ
ใช่
โช้คหลังก็เหมือนกันโช้คหลังอยากอยากนำเสนอมากเลย นะครับ คือเอาจริงๆดีกว่าโช้คมอไซค์ตลาดบ้านๆ <laughs> เยอะเลยนะครับเออเป็นแบบ sub tank นะครับแล้วก็ <coughs> สามารถปรับสปริง preload นะครับสามารถปรับตัว damping rebound ได้พวกแฮนด์นะครับพวก วัสดุที่ให้มานะครับต้องบอกว่าเป็นของราคาแพงเลย นะครับตัวนี้อ่านะครับจานเบรก นะครับให้เป็น disc หน้า disc หลังนะครับซึ่งพลังเบรก ใช้ได้นะ
เอาอยู่แน่นอน
ใช่เพราะว่าความเร็วมันสูงต้องบอกแล้วก็ตัว กำลังของมอเตอร์มันค่อนข้างสูงนะครับชุดขับเคลื่อนนะครับจะส่งกำลังออกมานะครับ มาที่มูเล่ตัวนี้นะครับมูเล่ตัวนี้ก็เป็นตัวทดเหมือนกันนะครับส่งผ่านไปที่สเตอร์สเตอร์หน้าตรงนี้ นะครับ อ่าสเตอร์หน้าแล้วขับสเตอร์หลังซึ่งแน่นอนนะครับชุดนี้เราสามารถเปลี่ยนอัตราทดได้ถ้าใครอยากให้มันจี๊ดกว่านี้นะครับก็เปลี่ยนได้ง่ายนะครับเหมือนจักรยานทั่วไปเลยจริงๆตัวรถเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยนะครับหมายถึงว่าชิ้นส่วนมันน้อยมากนะครับพวกมอเตอร์ไซค์จักรยานไฟฟ้าเนี่ยมีหลักๆก็คือแบตเตอรี่นะครับน่าจะเป็นชิ้นส่วนใหญ่ที่หลัก
อืม
ที่ใหญ่ที่สุดแล้วชิ้นส่วนหลักนะครับมอเตอร์นะครับถ้ามอเตอร์ดีๆก็ทำมาตัวเล็กนะครับแต่ให้กำลังขับสูงแล้วก็ช่วงล่างนะครับระบบขับเคลื่อนล้อขับโซ่ทั่วไป
ครับ ใช่ครับ
ตัวนี้มีไฟหน้าให้ด้วย
มีไฟหน้าครับ แล้วก็มีวัดความเร็วได้ครับตรงนี้
นะครับ อ่าวัดความเร็ว ระบบเบรกสำหรับใครที่แบบเห็นแล้วเออสนใจนะครับ
วัดความเร็วได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีโหมดให้ปรับนะครับ
อ่าปรับโหมด
เลือกการใช้งาน อี พี น่าจะเป็นโหมดแบบขับแบบเรื่อยๆ ไม่ไม่ได้แรงมากนะฮะ
ครับ
ไม่ต้องการความแรงประหยัดไฟ
ครับ
ขี่เรื่อยๆ แล้วก็ถ้าอยากซิ่งก็กดสปอร์ตก็ยกได้เลยนะครับ
โหมด อืมนะครับ ซึ่งสองโหมดนี้เขา firm มานะครับ ว่าอย่างโหมดสปอร์ตเนี่ยให้กำลังสูงสุดนะครับ ส่วนโหมด อี พี ตัวนี้นะครับ ก็จะทำให้ range ในการวิ่งเนี่ยมันมากขึ้น อาจจะวิ่งได้ถึงประมาณร้อยกิโลเมตรนะครับหมายถึงระยะทาง
ระยะทาง อ่า
ครับ ส่วนความเร็วนะครับ แน่นอนโหมดสปอร์ตก็จะทำได้ดีกว่า แล้วซึ่งผมว่ามันเป็นรถที่ค่อนข้างน่าสนใจนะตัวนี้
อืม
ที่ลองดูเพราะอย่างที่บอกมันเบา นึกภาพว่าเราเวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดนะ
ครับ
เราอยากเอามอไซค์ไปด้วย แต่ขนมอไซค์เนี่ยมันหนัก
ใช่
หรือรถมันไม่สะดวก ถามว่าตัวนี้เอาจริงๆ ถ้าถอดล้อผมว่าขึ้นรถเก๋งได้นะ
ได้
รถเก๋งพวกพวกห้าประตู หรือกระบะเนี่ยยกขึ้นได้เลย
ผมไม่แน่ใจว่าตัวแบตอ่ะมันถอดได้ไหม ถ้าถอดแบตออกตัวรถจะเบา ก็คือแยกแยกสองชิ้นไป
อืม ครับ
แบตก็อาจจะหนักหน่อยใช่ไหมแบตมันหนักก็เอาไปไว้ทางหลังรถ
อืม อืม
นี่ก็รถก็จะเบาแล้ว
อืม
พอรถเบาแล้วก็ยกง่าย
อ่า นะครับ
มาถึงที่จะจะจะเล่นจะมาขี่เล่นก็เอาแบตมาเสียบ
อืม
ก็จบ
ครับอย่างพวกมือจักรยานเนี่ยผมว่าคือขนแบบนี้ง่ายเลย เพราะมัน body จริง ๆ มันเท่ากับตัวจักรยานเสือภูเขา ทั่วไปเลยนะ
ใช่ครับ
อ่าแต่ถามเรื่องเรื่องกำลังเรื่องความแรงนะครับผมบอกเลยว่าถ้าใครเคยขี่รถไฟฟ้าทั่วไปนะ แล้วมาลองขี่ตัวนี้จะบอกเลยว่ามันมันเป็นระดับ high-end จริงๆ ทั้งทั้งกำลังทั้ง
ไอ
speed เอ่อพวก speed control อย่างการ control คันเร่งเนี่ย
อืม
มันเหมือนรถรถใช้น้ำมันเลย
ค่อนข้างละเอียดนะฮะ
ครับ
คือในในการเลี้ยวแคบๆหรือว่าต้องการแบบคุมคันเร่งดีๆหน่อยเนี่ย
อืม
มันสามารถตอบสนองได้ได้ดีนะ
ใช่
ไม่ไม่เหมือนกับอ่ารถไฟฟ้ายี่ห้ออื่น
ครับ
ที่มันไม่ค่อยละเอียดอย่างนี้นะครับ
มันให้ feeling ดีนะ
ให้ feeling ดีมากครับ
ให้ feeling ดี control ง่าย ที่ดูสเปคนะไอตัวตัวแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ใช้แบตเตอรี่นะครับ แบบเดียวกับตัว Tesla น่าจะเป็นตัว S
อืม
นะโมเดล S นะครับ ซึ่งแน่นอนมันเป็นของคุณภาพทั้งคันอะที่เขาให้มานะครับ
ใช่แล้วครับผม
แล้วพอเห็นไฟฟ้าหลายคนก็เลยถามว่ามันจริง ๆ มันสมมุติเราไปถ้าไม่ขี่ทางเรียบอะ
อืม
นะครับ ไปขี่ทางดินทางเนินอะมันจะไหวไหม คือว่าขึ้นขึ้นเนินไหวไหมไหวไหม
ต้องลองอ่ะพี่
ต้องลองนะ โอเค เราไปลองกันเลยดีกว่า ใช่
โอเคครับ เรามาถึงลานดินของ ในบริษัทเราแล้วนะ
อ่ะเรามีลาน
พื้นที่ของบริษัทเราเลยเนี่ย
เรามีลานดิน test อยู่
จะมีลานดินเฉพาะของเรานะครับ
นะครับใช่ ซึ่งซึ่งมันมีเรื่องหนึ่งนะครับ ที่คนอาจจะสงสัยว่าเอ้ไอจักรยาน mountain bike ตัวเนี้ยนะครับ มันขึ้นเนินชันๆได้หรือเปล่าไอมอเตอร์เนี่ยมันมีแรงพอหรือเปล่า
พี่แน็กบอก มอเตอร์กี่วัตต์นะ
มอเตอร์เจ็ดพันวัตต์
เจ็ดพันวัตต์
ครับ
กี่กี่แรงม้าที่ว่าเทียบกัน
ประมาณเก้าแรงม้า
เก้าแรงม้า
เก้าเก้าหน่อยๆ
ไหวเปล่าเนินอย่างนี้
ใช่
นี่ถ้าเทียบไปสูงประมาณเลยประมาณพุงนะความสูง
ใช่ครับ ประมาณประมาณสักเมตร
เมตรครึ่ง
เมตรครึ่ง เมตรหกสิบได้นะครับ
อ่า
ความสูงนะครับ ความชันเนินก็ประมาณสักสี่สิบองศาได้นะชันถือว่าชันอยู่นะครับ
อืม ชันชันมากครับ
สามสิบห้าถึงสี่สิบองศานะครับ วิธี test ง่าย ๆ
อืม
นะครับ ว่ามันมีแรงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวจะให้กิจนะครับ
ครับ
นี่มาตรงนี้นะครับ อ่ะให้กิจมาตรงนี้นะครับ จอด จอดตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็พุ่งดันขึ้นเนินไปเลยนะครับ ดันขึ้นเนินแบบตรงๆ ไม่ต้องส่งมา ไม่ต้องมีแรงไหลขึ้นมานะ ว่ารถมันมีแรงบิด ถ้าเราไม่มีแรงบิดจริงไม่สามารถขึ้นได้หรอก
ผมลองปรับโหมดก่อนไหมเอาโหมด
อ่ะ
อี วี ก่อนไหม อีพี
อ่ะ ลอง
อี พี
ลองโหมด อี พี ก่อน อันคือ
ลองดูลองดู
โหมดแรงน้อยก่อน อ่ะ โอเค ไหนกิจลองหน่อย
ไปนะผมเปิดเฉยๆนะ
ครับ
ฮะ
อ่า นะครับ
นี่โหมด อี พี นะ
นี่โหมด อี พี นะครับ ลองเป็นโหมดสปอร์ตบ้างนะครับ ที่กำลังจะมาเต็มๆนะครับ ตัวมอเตอร์เนี่ยส่งกำลังเต็มๆนะครับ อ่ะ พร้อมยังกิจ
อ่ะโหมดสปอร์ต
โหมดสปอร์ตนะครับ อ่ะ ลองดันขึ้นเลย <laughs> คนละเรื่องเลยนะ ต้องบอกเลยว่าคนละเรื่องนะครับ
ล้อแทบลอย
อืม ล้อแทบลอยนะครับ อ่ะ ลงมาใหม่ เป็นไง เป็นไง feel เมื่อกี้สองโหมดต่างกันเยอะไหม
คนละโลก
แรงบิดต่างกันเยอะ
เหมือนเปลี่ยนมอเตอร์ดำแดงใส่
<laughs> นะครับ ซึ่งเมื่อกี้ดูจังหวะการดันเนี่ยแน่นอนกำลังขนาดนี้เนี่ยขึ้นเนินชันๆนะครับ หรือเอาไปเวลาที่เอาไปลุยจริง เวลาที่เรามาท่องเที่ยวเนี่ยสบายนะครับ
ครับ
แล้วเมื่อกี้ลืมบอกไปนิดนึงนะครับ หลายคนว่าโอเควิ่งได้ประมาณ แปดสิบ ถึง หนึ่งร้อย หมายถึงระยะทางนะครับ แล้วก็ความเร็วสูงสุดเนี่ยเขาเคลมมาที่ แปดสิบ นะครับ
อืม
แล้วคนถามว่าอ่ะชาร์จเนี่ยงั้นชาร์จเนี่ยใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะครับ
อืม
ผมดูสเปคแล้วนะครับ การชาร์จเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าคุณมีที่ชาร์จลักษณะไหนนะครับอาจจะมีระบบ
อืม
fast charge มาให้นะครับ หรือชาร์จเร็วชาร์จช้านะครับ
ครับ
เวลาชาร์จเขาอยู่เฉลี่ยปกติอยู่ประมาณ สาม ชั่วโมงนะครับ หรืออาจจะมากกว่านั้นถ้าใช้ชาร์จแบบชาร์จช้าหรือว่ากำลังไฟไม่สูงนะครับ
อืม อืม
ก็ถือว่าสมมุติเราจะไปเที่ยวแล้วก็ชาร์จเก็บไว้
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็เวลาไปท่องเที่ยวจริงๆ สมมุติไปขี่ในป่านะครับ หรืออะไรพวกนี้เราก็จะใช้ range ไม่เกิน แปดสิบ กิโลอยู่แล้ว
โอ้โหพี่เกินนั้นตายแล้วนะเหนื่อยตายเลย
ใช่ ก็เหลือๆนะครับ
ใช่แล้ว
แล้วก็ไอตัวเนี้ยมันชาร์จกับไฟบ้านได้
ครับ
ข้อดี ข้อดีพอชาร์จไฟบ้านคุณเสียบที่ไหนก็ได้ในประเทศที่มันมีไฟฟ้า
อืม
นะครับ ไม่มีเสียง
ใช่
ไม่ ไม่มีรบกวน แล้วก็เขาการันตีมาว่าไอ้พวกระบบชุดสายพานอะไรพวกนี้นะครับ เขาออกแบบมาให้ทนทานกับการใช้งานในโคลนหรือใช้งานในดินทรายด้วยครับไม่ต้องกลัวว่าเวลาเจอลุยน้องลุยน้ำอะไรมันจะมีปัญหานะครับ
อ่า
เขาก็ confirm มาให้ แล้วก็ตัวมอเตอร์เนี่ยนะครับ เขามีระดับการกันน้ำอยู่ อยู่ในระดับหนึ่งเลยแหละนะครับ
ไอ พี หกสิบเจ็ดปะ
ใช่ประมาณ
หรือหกสิบแปดแล้ว
ประมาณน้ำมันน่าจะประมาณหกสิบเจ็ดนะครับ
อ่าหกสิบเจ็ด
อ่า อันนี้ อันนี้ข้อมูลยังไม่ชัวร์นะครับผมจำไม่ได้
กันน้ำได้แบบว่าไปแช่น้ำไม่ได้นะ
อ่า ก็รูดรูดผ่านได้
รูดรูดผ่านนะอ่าผมลืมบอกเรื่องหนึ่ง
อ่าเอา อ่า
ในกล่องที่เขาให้มาเนี่ย
ครับ
เขามีตีนมาให้ด้วยนะตีนปั่นอะ
อืม
เขามาเปลี่ยนแทน
ครับ
ไม่ได้หมายความว่าอันเนี้ยคืออ่ะพี่ดูอันนี้มันเป็นพักเท้าธรรมดาเกิดเราเฮ้ยเราอยากปั่นด้วยอ่ะ
อืม อืม
เราก็เปลี่ยนเป็นตีนปั่นได้นะครับ
สามารถเปลี่ยนได้
เปลี่ยนได้ครับ
ครับ
นี่เขาให้มาด้วย
โอเค
อันนี้ลองเคลียร์พี่
อ่ะ ขึ้นไปเลยครับ
โอ้โห
เป็นไง
โคตรมัน โอ้ฝุ่นตลบ
เป็นไง ไหน burn burn ยางได้ไหม โอเค นะครับ
<laughs>
คือ
ไม่ธรรมดาจริง
ต้อง ต้องบอกว่าคือเราไม่ค่อยได้สัมผัสรถไฟฟ้านะ
ใช่ครับ
คือรถไฟฟ้าอย่างจักรยานไฟฟ้าอันนี้คือมันให้กำลังและการตอบสนองที่ค่อนข้างประทับใจนะ
ใช่ครับ
ต้องบอกเพราะเราจะคุ้นชินกับรถไฟฟ้าสกูตเตอร์เล็กๆนะครับ
อืม
แล้วก็ราคาแบบไม่ไม่กี่บาทนะครับ
ใช่ครับ
หลายคนเริ่มสงสัยแล้วว่าราคาเท่าไหร่ อันนี้ต้องบอกว่าเรายังไม่บอกดีกว่านะครับเพราะว่าราคายังไม่ชัวร์นะครับว่าจะสรุปว่ายังไง
อ่า
แต่ถามว่าโอเค ราคามันมันน่าจะค่อนข้างสูง เพราะว่า
ใช่
มันเป็นต้องบอกนะมันมันวาง position ในกลุ่ม high-end นะ
อ่า
เพราะว่าของที่ให้มาทุกอย่างเนี่ยไม่ได้มีของแบบธรรมดาธรรมดาเลย
ไม่มีอันไหนกิ๊กก๊อกสักอย่าง
ใช่ คือของแน่นมากนะครับ
เป็นของขวัญชิ้นพิเศษให้กับตัวเองได้ได้เลยแหละ
ใช่ เป็น gadget นะครับ คือไฟฟ้ามันคืออนาคตอ่ะ ผมบอกเลย
ใช่ครับ
มอเตอร์ไฟฟ้าคืออนาคตนะครับ แล้วมันจะมาแทนที่รถน้ำมันแน่นอนนะครับ
ผมเชื่อว่าใครที่มีเทสลาขี่อยู่นะตอนนี้นะขับอยู่ผิดต้องมีคันนี้ด้วย
นะ
ผมว่าต้องมีด้วย
ใส่ท้ายรถไปนะ ไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับขี่
อ่า ซึ่ง SURRON น่ะมันไม่ได้มีแค่จักรยานนะ
ครับ
มันมีสกูตเตอร์ด้วย
อืม
อ่า อีกคันหนึ่งก็ความเร็วก็ประมาณนี้แหละ เก้าสิบห้า แรงกว่าหน่อยนึง
อืม
อ่า ก็ติดตามกันได้ครับ
ลองดูนะครับ ซึ่งซึ่งราคาเนี่ยผมใบ้คร่าวๆว่าคือ อ่ะ ถ้าเทียบกับจักรยาน high-end แพงๆนะครับ พวก Cannondale ผมว่าราคามันถูกกว่าจักรยานพวกนั้นอีกนะ
นิดนึง
อ่า ถูก
<laughs>
เอาจริงๆถูกกว่านะครับ เพราะว่าแล้วก็นึกภาพไปกับลูกไปกับแฟน ไปแบกไปสองคัน เอาไปขี่คู่กันเนี่ยสบายและขี่ง่าย
ครับ
มันคือจักรยานนี่เอง
นี่ผมมอง feel นะ ถ้าตรงนี้เป็นริมทะเลนะ โอ้โหพี่
อืม นะ สุดเลยนะ
สุดขี่ตอนเย็น
แต่แนะนำ แนะนำถ้าใครซื้อไปนะครับหาหมวกกันน็อกใส่นิดนึง save ไว้เพราะต้องบอกว่ามันมันแรงมันไม่ใช่จักรยานทั่วไป ไม่ใช่จักรยานขาปั่น
เมื่อกี้ขับมาในซอยลองบิดเล่นๆก็เจ็ดสิบเจ็ดแล้วนะ
อืม นะครับ
เจ็ดสิบกว่าแล้วนะ
โอเคได้ก็
แต่ก็ล่ำลาเลย
ครับผม
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ PlayfulLive ชอบกดไลค์ใช่ไม่ต้องกดแต่ เอ้ย ต้องกดแต่ด้วย เอ้ย
อืม
กดแชร์ดีกว่านะครับ
ครับผม
กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ถ้าถูกใจในการรีวิวสไตล์ของเรานะครับ ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ